ป่าดูสวัสดีค่ะ วันนี้จะจะมา เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาวัด ข้าวเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเช้าเช้า ตอนแดดมันค่ะ ดูข้าวตัดหน้าค่ะ
พูดแรงๆหน่อย
มา
อืม สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆจ้า นี่มัดข้าวตอนแลงเนาะ แล้วก็มีน้องๆมาซอย อืม น้องเอ น้องอาม น้องรัด น้องแคนเนาะ กันน้อยๆอืม
ไอเอ นั่น
กันไม่ใหญ่
ไออามนั่น
อู้ทางนั้นก็ตัดเนาะพี่น้องตัดข้าว โอ้ยตัดสองคนสองคนทั้งพ่อใหญ่
พ่อใหญ่บ่าวน้อยไอแค้นไออามไอรัดไอเอ
อืม อืม อิหยัง สายป่านเฮ็ดหยังสายป่านเป็นคนเฮ็ดหยัง
ไอหัวไอรัด
บ่ สายป่านเป็นคนเฮ็ดหยังคือบ่คนสอบช่วย
ฉันเป็นเด็กหน่อยเหรอได้สะ
โอ้ย เด็กน้อยก็เฮ็ดเวียกได้จ้า เฮ็ดเวียกช่วยแม่ได้จ้า นี่ให้ป้าลุงเบิ่งวิธีแม่มัดข้าว นี่หอบมา
เห็นแต่กุ๊กป่าดุ้งได้ตาแต่นี้เห็นแต่กุ๊ก
เห็นแต่กบ โอ้ย มาพี่ป้าลุงให้ป้าลุงมาเบิ่งตัวจักนี่สิ
เบิ่งป่าดุ้ง เอ๊ะ
อ่ะ
ไปทางไหนนี่ โอ้ย
โอ้ย มันเป็นจะไดจังซั่นน่ะ จับสองมือติเฮ้ย
จับเดี๋ยวนี้นี่
ป้าลุงเห็นอยู่บ่แหละ
เห็น
อืม มัดเข่าพี่น้องวิธีมัดเข่ากะ หอบมาใส่กัน อยู่นี่จะแบบไม่ยิ่งสิมัดเข่าเนาะพี่น้อง ผู้ชายสิตัดน่ะน่ะน่ะป้าลุงไงตา แล้วก็ตัดเดี่ยวกะ มามัดใส่กัน เกี่ยวกับส่วนน้อยจะบ่ได้เกี่ยวเนาะพี่น้อง ใส่จักตัดหญ้าตัดเข่า ใช้จักรตัดหญ้านะคะ อ้าวป้าลุงเห็นปะ เห็นบ่
ใส่ใส่ใส่แม่
โอ้ยป้าลุงได้ตาละ เดี๋ยวตอนแลงๆขึ้นจากมัดเขาเราจะไปตัดกล้วยนะคะ
เอกวางหัวจัก
เอ้ยคอยนี่ติเฮ้ย
ไม่บะ
ปลาลุงไล่ตา ไปเบิ่งไอ้นัดมัดเขาไปให้ปลาลุงเบิ่งไอ้นัดมัดเขาไป
วางหัวจักมาเบิดไม่บะ
ข่อยย้านไอ้รัฐหาย
อย่าไอ้นัดให้
วางหัวจักมา
ไอ้นัดจะหายใช่ปะ ไอ้นัดหายใช่ปะ
หือ
ไอ้นัดเป็นยังจะสิหาย
บะอยู่ของ
ข่อยบ่จัก จะถือก่อน
บ่วางหัวจัก
ข่อยว่าไอ้รัฐสิ
จักคน
ตีข่อย
ไอ้นัดสิตีจ้ะ ตีเฮ็ดหยัง ตีก็บอกแม่
บอกเจ้าเฮ็ดหยังไอ้รัฐ
ไอ้นัดตีก็บอกแม่
บอกเจ้าเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดไอ้รัฐ
ตีไอ้นัด ผมบ่จักสุดเลย
โอ้ยสมองยังมัด ฮะ ยังเลย จะได้เลย
งามบ่
ใจสุดลงมาเกี่ยวขาวเบิ่งให้ปลาลุงเบิ่งเนี่ยมุนดีๆ ป้าเถอะ เป็นสาวอีหยังไง
สาวหลอก
สาวดอกไม้ ป้า สุดเกี่ยวขาว <laughs> งามขนาดเธอยามมาเกี่ยวขาวนี่ <laughs> โอ้ย โอ้
หูหนวกงามอยู่บ่
ฮะ
หูงามอยู่บ่
งาม อืมอืม
ฉันเป็นโกโกวาแล้วค่ะ
เป็นโกโกวา
เจ้าสาม
<laughs> จังแม่นน้อมักญ้อมาเป็น รถ มักญ้องขนาด เกี่ยวข้าวพี่น้อง มื้อที่สาม
คนอื่นแสนหนึ่ง
แม่
อิหยัง
ตักข้าวมากินอยู่พี่ไปข่อยหิวข้าว
หิวข้าวบ่ แม่ไปตักเอาอยู่หม้อค่ะ
เธอก็ไปตักดิ
แม่ข้าเบียกอยู่ไปตักเอง
อืม ข่อย
ให้พ่อใหญ่หันตักให้พ่อใหญ่อยู่เทิง
ข่อยย้านจัก
จะย่านจัก
เออจะหาไปตักให้
อิหยังคือสิหิวข้าวไวแท้หมู่บ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง
ไปไปตักมาให้ข่อย
แล้วเด้อพี่น้องให้นะ มาเกี่ยวให้นี่ต่อเนาะมัด ไปให้ไอ้ลาดพาเมื่อไป ไอ้ลาดพาไปตักไป
อะไรหิวอ่ะ
อืม ลาด ไปตักข้าวไป ตักใส่ถ้วยน้อยหั้นเด้อตักต้มซี้นอยู่ตู้ฮะ มาให้อีปาน กับติ๊บข้าว ต้ม
ไปก็ยาหรอกกูพามันขึ้นไปปิงไปหาหนึ่งเขา กูสิป้าพามันไปดอก
อยากกิน
อืมเดี๋ยวแม่ใหญ่สิพาไปไป แม่ใหญ่สิเช้าแล้วไป
แต่ยังมากินดูสิวะ
อืมไปกินอยู่เรือนก็ไปกิน
เจ้าหนู หาหนึ่งเขาหา
แม่ยาย ตักข้าวมาอะฮะ ตักข้าวมากินอยู่นี่ให้ข่อยแม่
ไป
ป้าหันแหละ น้ำตาย
ตัวนี้มันสุ่มเลย
นี่กระสุ่มคือกัน
หนูนี่ตัวใหญ่ได้
ควายหนูตัวมันได้มันนะพี่น้องเอ้ย จัดลายควายหนูก็ได้ อยู่บางกอกกันมักใจมันนะ เอาขึ้นมาไหวแล้วลูกซบมือฮะ ขามได้พี่น้อง นี่ได้เขาให้ใหญ่ตัวนี้ พร้อมกองเนาะก็ให้นะให้ถึง ยามมื้อแลง เขางามอยู่พี่น้องมึงมีแต่หมากเลย ถอกมาใหม่ บ่คิดว่าสิได้เขา มีหมากซ้ำตัวนี้ยังแบบว่ายังเขียวแห้งอยู่ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้หันแดงแน่ แดงหลายแน่ นี่ ข้าวกำลังเหิม <laughs> บ่ทันสุกแห้งเนาะ เพราะว่าสิเฮ็ดข้าวเหมากะเลือกกะลีรอผู้ใดนี่ จั่งสิได้ เออพอเหมาเลยนี่ อยากเฮ็ดข้าวเหมาพี่น้องบ่มีบ่ได้กินข้าวเหมาพอเม็ดปีนี้ ไปเฮ็ดมื้อนั้นก็แม่น้ำขิงก็บ่ได้กินซ้ำ <laughs> เฮ็ดบ่เป็น คั่วบ่ได้นะ มันหัด ขาวกะลอดกะแลดไปบ่เป็นตาปานใด หมอกมันบ่ลง ก็เลยแบบข้าวบ่ค่อยอันนี้ ตรงอยู่แต่ว่าก็ บ่งามคักปานใด อื้อ ไร่นี่ ตัวนั้นจนมันขอบ มาเบิ่งหมากกล้วยพี่น้องเอ้ยยอว่าหมากกล้วยสุก เอ้ยยอเอาหมากกล้วยไปให้ หวีหนึ่ง โอ้หั้นเด้กกนะ มาย่างเบิ่งหมากกล้วยอยู่หัวหน้าบ่ได้ย่างมาเฮิงล่ะ หันก็หักลง เบิ่งสิไปเบิ่ง หักลงมันมีหมากบ่จัก อืม บ่ได้มาเบิ่ง หัวไร่หัวนา บ่มีเวลาหิเดะ เออหิเดะมันสุกหมากนี่ นี่สุก บ่มีหมากเฮ้ยตัวนี้ เขาตัดไปแล้ว ตัวนั้นปี มะกล้วยปลูกใหม่พี่น้องเป็นปีเซย เขาเนี่ยเอามะกล้วยแก่มาปลูก มันก็เลยถอกไว้ เออหมากตัวนี้ ปีดำ กกผักกระเดา ใหญ่นะพี่น้องสามปี สองปีสามปี โอ้กกกล้วยสนุกกระถอกนะ <laughs> เฮ้ยปีอยู่นี่ก็จนสุด โอ้โก เดี๋ยวสิตัดปีก็พี่น้อง ไม่ย่างให้หน้าก็โอ้ ม่วนไป เดี๋ยวเขาไปตัดผักกล้วยก่อน กินแตงโมอยู่ใส่ ฮะ
แตงโมมันเกิดหรอ
มันบ่มีแตงโมมันตายบ่ได้ แต่ปีกายพู้นลงมา
อย่างนี้นะ
เออ มา เดี๋ยวปีหน้าแม่ปลูกให้ไป ลงมาย่านมุดกัดหันลูก งูสิกัดหันมันมีป่าหันย่านเร็วๆลงมาไว้ย่าน หันงูกัดจะได้ฮะ ลงมาลูกลงมาเร็วๆมา อ้าวย่างเองก็ย่างซะไป อืมย่างมาพี่ ย่างมาพี่ อุ้ยอีดาพาเขาเลย ย่างมาพี่นะลูก เดี๋ยวสิไปใส่ ให้มาหาแม่ กำได้พี่น้อง อยู่กับลูกสาว แต่บอกกล้วยตัวนั้นจนมันเน่า พี่หมกกล้วย สุกขาคืออ่ะ อู้หูหูลูกสาว สาวคือสิเก่งแท้เบิ้งแต่เสียดายเด้ จนมันเน่าถิ่ม อะไรมาเบิ่งมัน
ไป สอง
อ่ะถือกล่องให้แม่เนี่ย
อืม
แม่สิเข็นให้ป้าลุงเบิ่งข้าวหนึ่งหอดพูอ่ะ หอดบอลนี่ก็พอ
เขียนเหรอ
เข็นอันนี้แหละเข็นมากล้วยนี่เอาภาพหน้าปกอ่ะ ถือ ถือกล่องให้แม่เด้อเด้อ
อืม
เออ
เขียนกล้วย
นี่อ่ะ ฮะ
เขียนกล้วย
เข็นกล้วยไป อ่าพี่น้องเอากล้วยเขาเมื่อบ้านพี่น้องก็ยังตัดเขาอยู่
แม่
ฮะ
บ่อยากฮอดนี่
อู้ทอดนี่นี่ว่อนนะบ้าน นี่
บ่อยากฮอดบ่อนเขา อยากฮอดบ่อนเขา
เออบอนนะบ้าวเขาอันนี้แหละบอนเขานะบ้าว ขี่ข้านไม่ใช่ไทยขี่แม่ โคตรขี่ข้านนี่ไม่ได้เรื่องได้ โอ้
ว้าวสิ่งคือตัดเดิงค่ะ
นี่ โอ้ถือกล่องให้ก็ได้เนาะลูกสาวก็ได้
ไปแม่
พี่น้องน้องๆก็ยังตัดเข่าเนาะ จนค่ำน่าจะแล้วให้นี่แล้วมั้ง ตอนนี้ห้าโมงหกโมงแล้ว เหมือดไปได้ทางนี้หกโมงห้าโมงครึ่งได้นี่ แต่ว่ามันเหมือดเนาะพี่น้อง เหมือดตึ๊บตื้อเลยได้แถวนี่
ตึ๊ดตื้อจังได้มือตึ๊ดตื้ออยู่
ก็เหมือดตื้อตื้อ ข้อไม้ตื้อตื้อก็คือเหมือดตื้อตื้อ
ตึ๊ดตื้อจังได้มือซื่อ
อุ้ยท้องฟ้า โอ้เหมือดซื่อๆไปพี่น้อง
ฮ่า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 
เดี๋ยวขึ้นไปเทิงก่อน
เออมา มืดจริงๆนะเนี่ย
อ๋อภาษาไทยบ่ มีหมกกล้วยสามเครือ
วันเรา
สี่เครือเทิงอยู่เฮือนเนาะ
จะไม่ถึงแล้วนะไปสุกเมื่อ
ไป บ่ทันได้ไปเบิ่งเบื้องนะเบื้องนั้นก็ยังหลายอยู่ได้พี่น้องหมกกล้วยเบื้องนะบ่ทันได้ตัด
บ่เอาหรอก
แต่ว่าตัดซุมนี้ก่อนซะ มาแต่อันนี้พี่น้อง ลาบซี้น ก้อยซี้นนะ มาบ้านเราเอิ้นมาเพีย ก้อยดิบ แล้วก็ไปคั่วเนาะผู้ใดกินอยากกินสุกก็คั่วเอาพี่น้อง เฮ็ดกินแลง ถ้า
ใส่ข้าวคั่วกับข้าวเหลาเลย
ไผคั่ว
อืมแม่ค่ะ
พอดีแหละส่ำนี้ กินดำได้ ใจที่ละลายอ่ะ มันก็หอม นี่มันหอมมันตะค่อยคั่วมันคาวก็ตามมันก็หอม พริกก็เบิดพริก
แดงเป็นทองไม่ได้พริกแดง
เผาบักดินไหม้พี่น้อง กินกับ เอาไปล้าง ล้างน้ำก่อน ล้างเอา ดำๆมันออก เตรียมผักกินกับ อาหารแลงเรา ขึ้นมาเรือนก็เปลี่ยนชุดอีกเนาะมีแต่ชุดใหม่ๆ เอาไปใส่
ไปกินข้าว
เดี๋ยวเลยพี่น้อง กินข้าวแลง ตัวนี้ขัว ขัวนำ ขัวไว้ให้น้องๆ จักหน่อยอาบน้ำกินข้าวแล้วแม่อาบน้ำให้แล้วก็นอน ผู้ผมผู้
นอน นอนบ่แม่
เด่นอยู่
บ่ บ่ส่งพระสูตรบ่ส่งปลอบใจมื้อเดียวบ่
ท่องพระสูตรนำตาคือแดงแท้เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งตา ตาเป็นอิหยัง
ตามันอยากแดงเล็กน้อย
เออเป็นตาแดง
อีมวย ตาแดงแต่ผูก มันอยากซัก
ว่าอยากซักตา
อืม ก็อย่าเบิ่งโทรศัพท์ตาแดงเห็นบ่ตาแดง
มันเป็นน้ำอาหาร มันเป็นน้ำเหม็นโทรศัพท์ก็เป็นอากาศ ไปแนมเบิ่งตะเว็น ตะเว็นมันเฮ็ดให้ตาแดงโทรศัพท์คือกันมันเฮ็ดให้ตาแดง
บ่ อย่าไปเบิ่งทั่วทีปเด้อ
เบิ่งตะเว็นก็เบิ่งบ่ได้ มันสิใส่แว่นจั่งเบิ่งได้บ่
อืม ไปไปกินข้าวพี่น้อง มีลาบกับต้ม
ถึงแสบ
อาเพีย
เอิ้นปลาลูกนะเบิ่ง
ไปเล่นเนาะ
โอ้ยนั่งดีๆเนี่ยปลา
มาเด้อป้าลุงกินข้าว
สวัสดี
สวัสดีเด้อ
น้องๆเพิ่นสิกิน
เออ
เนี่ย
ทีหลังพี่น้อง
มาเพีย
เดี๋ยวกินก่อน
กินมา
กินมาบ่ได้กินเลย
กินได้เดือนแล้วเด้
กินแต่อยู่ตลาดไปกินของสดเฉย
ยับไปผู้ยับไป
อืมไปทางห้อง
โอ้ยเด็ดๆบวงนะป้า
หนึ่งสองสาม
อืม เขาเนาะ ใส่คลิปเดียวแล้ว
อ้าว อ้าว
โอ้หายเอามาใส่เออ
ไปเอาถ้วยไปปานไปเอา
เอาถ้วยไป
เออ
จานไปมาใส่ข้าวไป
เอาจานไปมาใส่ข้าวไปลูกไป
เอาส่วนไม่เขาว่า
อ้าว
อืมไปเอาจานไปลูกไป อืมแต่เอาเอาใบบอลมันถือกันนะเอาใบมา
อาจารย์มาแล้วก็
อืม
เด้อพี่น้องกินข้าว ครับ ผักอันนี้แล้วบ่บ่งหลายเนาะเราบ่ได้ตัก
บริษัท
มา นั่งดีๆเฮ็ดดีๆบังปลาโลกนะ
เดี๋ยวนั่งดีๆสิลูก นะโอ้นั่งก่อน
ผมไปนั่งมังเก่า
แม่ป้อนจะเอาหยังเอาตอนหยังตอนสีเนาะ
อืม
อ้าว มันเย็นจ้ะ ถ้าบ่อยากก็บ่กินเด้อ เดี๋ยวสิมาฟื้นกินเด้อ
แม่ปอดมันและอันน่ะ
น้องแซ่บ่อยาก
ครับ จะน้ำเลย อยากจะบอกจะน้ำได้พอแห้ง บอกบอกไปเมื่อนั้นไป บอกเขาว่าบอกไปจื้อคุมือเด้อ
อืมพัก อืม พักมาเพื่อ ผมอำดำ
บ่อยากก็ออกไปโลดบ่อยากก็บ่ต้องกิน
ไม่อยาก
อืม
อย่ามากินเล่น
แม่อยากกินอะไร
อืม
หมดแล้วอืมอืมแค่
แซ่บวะอืมมันอยากกินก้อย
อะไร
ต้มมันบ่แซ่บมันแข็งเนาะ
ภาษายังไง
อืม ผมมันแข็งมันกินสองขาไปแล้ว
หืม
อร่อยคือภาษาไทย
อืมบ่แซ่บเลยฮะ
แซ่บ
ภาษาภาษาลาว
แม่บอก
อ๋อ
โอ้
บ่รู้จักเลย
ไม่อร่อยภาษาไทย
เออ
ไม่อร่อยภาษาไทย
โอ้
แบบบ่แซ่บเลย
ภาษาลาว
เป็น มันเป็นพระเหรอ คนพระเหรอ มาอยู่แล้ว
คนไทยยังไงคนลาวเขาอยู่ลาวบ่แม่นไทย
แม่บอกโอ้ เมื่อแบบคนไทย
คือว่าจะคนไทย
คนไทยอยู่ไทยพุ่น
บ่แต่คือว่าจะคนไทย
อืม
ตอนเขาไปไทยเขาเป็นคนไทย
โอ
บ่
้
อันนี้อยู่ดาวก็เป็นคนดาว
อืม
โอ้
เขาลงไม่ถูกดาว
ฮะ
เขาอยู่ไทยเขาต้องเป็นคนไทยเขาอยู่ลาวเขาต้องเป็นคนลาว
บ่
อืม
เขาลงไม่ถูก
เดี๋ยว เบิ่งแน่ใจก็
ในถูก
ถูก
ถูกอืม
เมียงถูก
ถูกแคแวก
ถูกแค่แวบ
บ่จัก บ่จักแม่นความมัน <laughs>
เขาเบิ่งใน ข่อยเบิ่งในโทรศัพท์แม่บ้าน
บ่
เขาก็เห็นปุ่มแคแวกน้ำ
บ่ โอ้
จะปุ่มอิหยัง
โอ้เบิดโอ้จักเบิด
เอาบ๊ายบายปลาลูกบ่
จะเก่งเนาะ
บ๊ายบายป่ะลูกฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้
แม่ไปนั่นที่
แม่ยายกับแม่วันแน่เด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปไปปิด ไปปิดกล่องเบิ่ง